เริ่มเกมอายว่ามันก็สองสิเข้าทางเกมรุกตั้งรับหรือว่าสิเป็นแนวใด
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราจะมาให้กำลังใจบอสนาทีกันนะคะ เอฟ ซี พวกเราจะจับมือกันไปนะคะ จะไม่ทอดทิ้งกัน เราจะอยู่อย่างเงี้ยเคียงข้างกันไปตลอด ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรกับบอสนาที พวกเราก็ยังยืนเคียงข้างให้กับบอสนาทีนะคะ เอฟ ซี บอสนาทีเขาก็ช่วยลุงมาตลอดนะ ช่วยลุงกับช่วยป้าเรามาตลอดนะคะ เขาถูกปิดช่อง ถึงช่องเนี้ยไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี เราก็สามารถเปิดช่องใหม่ได้ แต่ตอนนี้บอสนาทีเขาขอพักก่อนนะคะ ก็คงยังไม่ทำช่อง ก็มีช่องของลูกชาย ไอ้ลูก ลูกชายลูกสาวเขานั่นแหละค่ะ ช่องเหลืออีกช่องหนึ่งที่ชื่อข่อยบอกเจ้าแล้ว วี สอง อะค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้บอสนาทีอาจจะพักผ่อนนะคะ มันมีหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขานะคะ เอฟ ซี สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องให้กำลังใจบอสนาทีกันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหา ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ พวกเราเนี่ยแต่ต้องจับมือกันไปด้วยกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่บอสนาทีขึ้นไลฟ์ก็ฝากเป็นกำลังใจดูคลิปให้เขาด้วยนะคะ เอฟ ซี วันนี้เราก็มาส่งกำลังใจให้บอสนาทีนะคะ ต่อสู้ต่อไปอย่าย่อแท้ ย่อท้อ อย่ายอมแพ้นะคะ เพราะว่าเราก็จะอยู่กับนายช่างนะ อยู่กับลุงช่าง อยู่กับป้าแตนตลอดไปนะคะ แล้วก็นาทีบอสนาทีก็จะอยู่กับนะคะ ลุงช่างกับป้าแตนตลอดไปเหมือนกันนะคะ เขาไม่ทิ้งนะคะ ไม่ทิ้ง พวกเราจะไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี เราจะไม่มีการปล่อยมือกัน ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ สู้ๆนะบอส ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแหละ ถูกไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวก็ดีขึ้น พวกเราทุกคนเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสเสมอ พวกเราทุกคนนะคะ ยังรักและก็เคารพนะคะ บอสเสมอนะคะ พวกเราไม่ทิ้ง พวกเราไม่ปล่อย เราจะจับมือกันไป เดินไปด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เกิดปัญหากันทุกช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องลุงพันธุ์ก็ถูกปิดการสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องบอสนาทีก็ถูกปิดนะคะ ช่องลุงป้าก็โดนปิดไปสามช่องนะคะ ป้ากับลุงเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เพราะว่า สามช่องป้าก็ถูกปิด นะคะบอสนาทีป้าเขาก็ยังฮึด ขึ้นสู้ใหม่เพื่อที่จะทำช่องใหม่ บอสนาทีก็ต้องทำให้ได้อย่างลุงอย่างป้า นะคะเราทำช่องใหม่ แค่นั้นเอง สู้ๆนะคะบอส คนเราเนี่ย ทุกคนต้องมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตมีปัญหาครอบครัวหรือว่ามีปัญหาทุกอย่างทุกคนมีหมดนะคะอยู่ที่ว่ากำลังใจเราจะไปให้สุดแค่ไหน นะคะ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย บอกแล้วว่าเมื่อไหร่บอสกลับมาเมื่อไหร่ เขายังเป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วเขาก็จะรอวันที่บอสจะกลับมานะคะ เอฟ ซี ของบอสแล้วก็ของลุงป้าน่ารักทุกคน เข้าใจความรู้สึกของพวกเรา นะคะพวกเราก็จะจับมือกันไป สู้ต่อไปนะบอสนะคะอย่ายอมแพ้ยังเหลืออาจารย์พิรชัด ช่องใหญ่ก็จะเหลืออาจารย์พิรชัด นะคะเหลือ อ่าลุงกับป้า แล้วก็ ยังเหลืออีกหลายๆช่องที่ยังเป็น กำลังใจให้กับ บอสนะคะ แล้วก็ ช่องของอาจารย์ธนัท ก็ยังจะเป็นกำลังใจให้ บอสเสมอไป สู้ๆนะคะ บอส สู้ๆนะคะสู้ต่อไป นะคะสู้ต่อไปเดินหน้าต่อไปไปพักผ่อนให้สบายใจ นะคะ พักผ่อนให้สบายใจแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ